สวัสดีครับ พบกับช่อง Super Gorgeous Channel วันนี้จะพามาพบกับโยเกิร์ตคุณค่าโภชนาการแห่งสุขภาพ มนุษย์บริโภคโยเกิร์ตมานานกว่าหลายร้อยปีแล้ว มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก การรับประทานเป็นประจำจะช่วยส่งเสริมสุขภาพของคุณได้หลายประการ ตัวอย่างเช่น โยเกิร์ตพบว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน รวมถึงช่วยในการควบคุมน้ำหนักอีกด้วย และนี่คือประโยชน์ 7 ประการของโยเกิร์ต 1. อุดมด้วยสารอาหารที่สำคัญ โยเกิร์ตมีสารอาหารเกือบทุกชนิดที่ร่างกายต้องการ เป็นที่ทราบกันดีว่ามีแคลเซียมจำนวนมาก ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับฟันและกระดูก โยเกิร์ตเพียงหนึ่งถ้วยให้แคลเซียม 49% ต่อความต้องการในแต่ละวัน นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B สูง โดยเฉพาะวิตามิน B12 และไรโบฟลาวิน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ช่วยป้องกันโรคหัวใจ และข้อบกพร่องที่เกิดจากท่อประสาท ในหนึ่งถ้วยยังให้ฟอสฟอรัส 38% แมกนีเซียม 12% และโพแทสเซียม 18% ของความต้องการประจำวัน และธาตุเหล่านี้จำเป็นสำหรับกระบวนการทางชีววิทยาหลายอย่าง เช่น การควบคุมความดันโลหิต การเผาผลาญ และสุขภาพของกระดูก 2. มีโปรตีนสูง โยเกิร์ตให้โปรตีนในปริมาณที่น่าประทับใจ โดยมีประมาณ 12 กรัมต่อ 7 ออนซ์ หรือ 200 กรัม โปรตีนถูกแสดงในการสนับสนุนการเผาผลาญ โดยการเพิ่มการใช้พลังงานของคุณ หรือจำนวนแคลอรี่ที่คุณเผาผลาญตลอดวัน ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่าไขมันอิ่มตัวทำให้เกิดโรคหัวใจ แต่การวิจัยในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม โยเกิร์ตสายพันธุ์ที่ปราศจากไขมันและไขมันต่ำยังคงเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย การได้รับโปรตีนที่เพียงพอก็มีความสำคัญต่อการควบคุมความอยากอาหารเช่นกัน เนื่องจากจะเพิ่มการผลิตฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณความอิ่ม มันอาจลดจำนวนแคลอรี่โดยรวมที่คุณบริโภคโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมน้ำหนัก 3. บางสายพันธุ์อาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพทางเดินอาหาร โยเกิร์ตบางประเภทมีแบคทีเรียที่มีชีวิตหรือโปรไบโอติก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพาสเจอร์ไรซ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพทางเดินอาหารเมื่อบริโภคเข้าไป น่าเสียดายที่โยเกิร์ตจำนวนมากได้รับการพาสเจอร์ไรซ์ ซึ่งเป็นการบำบัดความร้อนที่ฆ่าแบคทีเรียที่มีประโยชน์ เพื่อให้แน่ใจว่าโยเกิร์ตของคุณมีโปรไบโอติกที่มีประสิทธิภาพ ให้มองหาผลิตภัณฑ์ที่มีชีวิต ซึ่งควรระบุไว้บนฉลาก โปรไบโอติกบางชนิดที่พบในโยเกิร์ต เช่น แลคโตบาซิลลัส ช่วยลดอาการของโรคลำไส้แปรปรวน ซึ่งเป็นความผิดปกติทั่วไปที่มีผลต่อลำไส้ใหญ่ นอกจากนี้ การศึกษาหลายชิ้นยังพบว่าโปรไบโอติกช่วยป้องกันอาการท้องร่วงที่เกี่ยวข้องกับยาปฏิชีวนะและอาการท้องผูก 4. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของคุณ การบริโภคโยเกิร์ตโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีโปรไบโอติกเป็นประจำ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงขึ้นและลดความเป็นไปได้ในการเจ็บป่วย โปรไบโอติกถูกแสดงเพื่อลดการอักเสบ ซึ่งเชื่อมโยงกับสภาวะสุขภาพหลายอย่าง ตั้งแต่การติดเชื้อไวรัสไปจนถึงความผิดปกติของลำไส้ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าในบางกรณีโปรไบโอติกช่วยลดอุบัติการณ์ระยะเวลาและความรุนแรงของไข้หวัดได้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณสมบัติในการเพิ่มภูมิคุ้มกันของโยเกิร์ต ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากแมกนีเซียมและสังกะสี ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ทราบกันดีว่ามีบทบาทต่อสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกัน 5. ป้องกันโรคกระดูกพรุน โยเกิร์ตมีสารอาหารหลักในการบำรุงสุขภาพกระดูกได้แก่ แคลเซียม โปรตีน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และบางครั้งวิตามินดี วิตามินและแร่ธาตุทั้งหมดนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการป้องกันโรคกระดูกพรุน ซึ่งเป็นภาวะที่กระดูกอ่อนแอลง พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ บุคคลที่เป็นโรคกระดูกพรุนจะมีความหนาแน่นของกระดูกต่ำ และมีความเสี่ยงสูงที่จะกระดูกหัก การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการบริโภคอาหารประเภทนมอย่างน้อย 3 มื้อ เช่นโยเกิร์ต เป็นประจำทุกวัน อาจช่วยรักษามวลกระดูกและความแข็งแรงได้ 6. เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ ปริมาณไขมันของโยเกิร์ตเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง ซึ่งประกอบด้วยไขมันอิ่มตัวเป็นส่วนใหญ่ โดยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวจำนวนเล็กน้อย ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าไขมันในโยเกิร์ตเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ ในความเป็นจริง มันอาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพของหัวใจ งานวิจัยบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าการบริโภคไขมันอิ่มตัวจากผลิตภัณฑ์นม จะเพิ่มคอเลสเตอรอล HDL ที่ดี ซึ่งอาจช่วยป้องกันสุขภาพหัวใจ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์นมเช่นโยเกิร์ตยังช่วยลดความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคหัวใจ 7. ช่วยส่งเสริมการควบคุมน้ำหนัก โยเกิร์ตมีคุณสมบัติหลายประการที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก สำหรับผู้ที่เริ่มต้น มันมีโปรตีนสูง ซึ่งทำงานร่วมกับแคลเซียม เพื่อเพิ่มระดับฮอร์โมนลดความอยากอาหารได้ นอกจากนี้การศึกษาหลายชิ้นพบว่าการบริโภคโยเกิร์ตมีความสัมพันธ์กับน้ำหนักตัวที่ลดลง การศึกษาอื่นๆ พบว่าผู้ที่ทานโยเกิร์ตมักจะทานอาหารได้ดีขึ้นโดยรวม เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้ทาน ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากปริมาณสารอาหารที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับปริมาณแคลอรี่ที่ค่อนข้างต่ำ แต่อย่างไรก็ตามโยเกิร์ตอาจไม่ได้เหมาะสมกับทุกคน บางคนต้องระมัดระวังการบริโภคโยเกิร์ต เนื่องจากอาจทำให้เกิดผลเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่แพ้แลคโตสหรือแพ้นม นอกจากนี้บางผลิตภัณฑ์ยังผสมน้ำตาลอีกด้วย ดังนั้นควรอ่านฉลากอาหารอย่างละเอียดก่อนบริโภคทุกครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประโยชน์ 7 ประการของโยเกิร์ต ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ